สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> คลิปนี้น่ะ แพรจะมาเล่า เอ่อจะมาตอบคำถามคำถามหนึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่เป็นประเด็นอะไรใหญ่โตดอกเป็นประเด็นเชิงคำถามเชิงแนวความรู้นิดนึงเนาะ คือ มีน้องคนหนึ่งพี่คนหนึ่งไม่ใช่น้องหรอกแพรว่าไม่ใช่น้องแต่แพรไม่ได้ถามอายุเขาเนาะ เขาถามแพรว่าแพรพี่ดูคลิปแพรน่ะแพรทำทั้งงานประจำแล้วแพรก็ทำ YouTube แพรเอาเวลาไหนมาทำ YouTube เพราะว่าแกก็เห็นแพรแบบว่า เอ่อทำงานแพรบอกเลิกห้าโมงเนาะบางวันแพรก็เลิกหกโมงเย็นอย่างเงี้ย เพราะว่า งานแพรบางทีมันมีโออะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมล่ะแพรก็เลิกงาน ค่ำบางวัน แล้วไหนจะลูกเต้าอีกไหนจะทำกับข้าวอีก แพรก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าแพรน่ะวางแผน วางแผนชีวิตของแพรยังไงเผื่อคนที่มีงานประจำทำ แล้วก็ยังอยากจะทำ YouTube แม่บ้านแต่ส่วนมากอะแล้วก็ เดี๋ยว แล้วก็คนที่กำลังมีงานประจำแล้วก็นึกอยากแบบกำลังจะทำแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงไม่รู้จะวางแผนกับชีวิต อะไรยังไงเนาะ ก็นั่นแหละ เอ่อ ด้วยตารางชีวิตแพรเนาะแน่นแพรบอกเลยว่า อย่างถ้าแพรเลิกงาน หกโมงเย็นเนี่ย แพรเพราะว่าแพรต้องไปส่งเพื่อนกลับบ้านก่อนไหมส่งเขียวแพรก็จะถึงบ้านประมาณทุ่มหนึ่งแล้วแพรก็จะต้องทำกับข้าวดูแลลูกนู่นนี่นั่นกว่าแพรจะได้นอนก็ประมาณ สี่ห้าทุ่มอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วไหนแพรจะต้องตอบคอมเมนต์เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็จะสังเกตเห็นว่าแพรจะตอบทุกคอมเมนต์คอมเมนต์ดีหรือไม่ดีแพรก็ตอบหมด แพรก็จะเลยมาเล่าจะมาเล่าให้ฟังว่า แพรวางแผนแพรทำยังไง เนาะแล้วแพรก็มีความสุขกับมันนะที่แพรพูดมานี่ไม่ใช่ว่าแพรเหนื่อยจนแบบแพรไม่อยากทำแล้วถ้าวันไหนแพรเหนื่อยจนแพรไม่อยากทำแล้วแพรก็หยุด แล้วที่สำคัญที่ที่พี่คนนั้นเขาพูดมาแพรมีวิดีโอลงวันละสองคลิปแถมตรงเวลาเป๊ะๆทุกวันเนาะ อันดับแรก ก่อนที่จะเริ่มต้นทำ YouTube จะต้องรู้รู้จักตัวเองให้มากๆก่อนว่าเราชอบอะไรเนาะ อย่างแพรน่ะ แพรทำช่องของแพรเนาะแพรทำในสิ่งที่แพรชอบ แพรชอบทำอาหาร แพรชอบพูดชอบคุยแพรชอบแสดงความคิดเห็นคอนเทนต์แพรมันก็จะมีอยู่หลักๆก็คือทำอาหารกินดูทำอาหารแล้วก็พากินเนาะเสร็จแล้วก็จะมีคอนเทนต์ พูดเกี่ยวกับเรื่องเมียฝรั่งแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องเรื่อง ชีวิตต่างประเทศหรือว่าอะไรอย่างงี้เนาะ ก็จะมีสองเรื่องหลักๆในช่องแพรซึ่ง ทั้งสองอย่างมันเป็นเรื่องใกล้ตัวแพรมาก มันก็เลยทำให้แพร ไม่ค่อยอึดอัด หรือว่าไม่ค่อยมี การบ้านให้คิดมากเวลาไปหาคอนเทนต์อะไรแบบนี้หาหัวข้อมาทำคลิปเนี่ยเพราะว่าบางแพรกินแพรกินของแพรยังไงแพรก็ทำคลิปอย่างนั้นอย่างที่แพรบอกว่า คลิปอาหารแพรถึงไม่แบบว่าอลังการหรือว่าอะไรแพรก็ทำเท่าที่แพรกินนั่นแหละเนาะ เอ่อ จะพูดอะไรต่อแล้วก็จะมี ถามดูหาตัวเองอะเนาะเสร็จแล้วก็มา คิดว่าเราจะเอายังไง แพรใช้เวลา ตอนเย็นตอนที่แพรทำกับข้าวอัดคลิปกินข้าวเนาะ เสร็จแล้วคลิปพูดคลิปนู่นนี่นั่นบางวันแพรก็ อาบอ่ะ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วพาลูกขึ้นนอนเรียบร้อยไปส่งลูกไปนอนเรียบร้อยแพรอยู่คนเดียวแพรก็มานั่งอัดก็มี แต่บางทีแพรก็อัดเสาร์อาทิตย์ก็มีแล้วแพรก็จะอัปโหลดแล้วแพรก็จะตั้ง ตั้งเวลาลงไว้เนาะว่า ลงว่าเอ่อเวลากี่โมงกี่โมงคลิปแพรก็เลยจะต้องคลิปแพรก็เลยแบบว่าตรงเวลาทุกวันอะไรเงี้ยแล้วแพรก็มีคลิปลงสองคลิปเพราะว่ากับข้าวแพรก็ทำกินของแพรทุกวันอยู่แล้วแล้วเวลาตัดต่อแพรก็ใช้เวลาช่วง ที่ตอนที่ปกติมันจะเป็นช่วงเวลาการพักผ่อนของแพรดูหนังดูละครนู่นนี่นั่น แพรก็จะเปิดดูหนังแพรก็ยังดูปกติของแพรเนาะแต่แพรก็จะใช้ อย่างที่รู้ว่าแพรมีโทรศัพท์ของแพร ที่แพรใช้อัดคลิปแล้วที่นี่แพรก็จะตัดต่อ iMovie ในโทรศัพท์แพรเลยมันก็เป็นอะไรที่ง่ายเนาะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็นั่นแหละ มันก็เลยไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องนี้แล้วตอบคอมเมนต์แพรก็อย่างที่นั่นน่ะเวลาแพรอัปโหลดวิดีโออะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม แพรก็จะ ใช้เวลาหลังจากนั้นก็คือตอบคอมเมนต์ก็ดูละครดูอะไรของแพรไปแพรก็ตอบคอมเมนต์นู่นนี่นั่นตอบไลน์ตอบเอ่อข้อความในเพจของแพรตอบ inbox พี่ๆน้องๆแฟนคลับก็คือจะเป็นช่วงนั้นที่แพรจะตอบแต่ถ้าวันไหนแบบมันเยอะจริงๆตอบคอมเมนต์แพรก็จะใช้เวลาช่วงเอ่อช่วงเบรกตอนที่แพรทำงานเนาะแพรก็จะมีช่วงเบรกที่ พักกินกาแฟอะไรเงี้ยแพรก็จะตอบ หรือว่า ช่วงพักเที่ยงอะไรเงี้ยแพรก็จะใช้เวลานั่นของแพรมานั่งตอบ บางทีก็จะเห็นว่าแพรตอบ ได้ห้าคอมเมนต์หกคอมเมนต์แล้วแพรก็หยุด แพรก็ต้อง รอตอนที่แพรว่างแพรก็จะมาตอบอีกอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นคอมอ่าตอนช่วงเช้าที่แพรตื่นมาเลยนะ ตอนเช้าแพรตื่นมาแพรจะตื่นก่อนเวลาแพรออกไปทำงานประมาณชั่วโมงนึงเนาะแพรก็จะแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวของแพรแล้วแพรก็ลงมาข้างล่าง ชงกาแฟ จัดแจงอาหารที่แพรจะเอาไปกินที่ทำงานเรียบร้อยจัดกระเป๋าทำงานแพรเสร็จแล้วแพรก็ ช่วงเวลาที่แพรดื่มกาแฟอะไรเงี้ยแพรก็จะตอบอาศัยช่วงนั้นตอบคอมเมนต์ไปด้วยอืม แล้วเอ่อ แพรก็เลยไม่ค่อยมีเวลาอ่ามันก็เลยไม่ได้ขโมยเวลา เวลาส่วนตัวเรามากเพราะว่า สิ่งที่แพรทำปกติเป็นประจำแพรก็ทำอยู่แล้วมันก็ไม่ได้เหนื่อยกับแพรมากเกินไปเพราะว่าอะไร เอ่อ ปกติแพรก็ชอบนอนดึกอยู่แล้วจะนอนดูข่าวดูนู่นดูนี่ดูหนังแชทคุยกับคนนั่นคนนี้อยู่แล้วแพรก็เลยไม่ค่อยได้ซีเรียสว่า YouTube มันทำให้ชีวิต เหนื่อยขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการหาคอนเทนต์หรือว่าการหาหัวข้อเนาะ เวลาแพรเห็นหัวข้ออะไรที่มันน่าสนใจที่เราอยากจะเอามาพูดอย่างเงี้ย แพรก็จะจด ถ้าแพรอยู่ที่ทำงานแล้วแพรอยู่ที่ สมมุติว่าแพรคิดอะไรเพลินๆของแพรไปเรื่อยแล้วแพรคิดออกปุ๊บ ว่าฉันจะทำหัวข้อนี้นะอะไรเงี้ยแพรก็จะ พิมพ์ใส่โทรศัพท์ไปเลยถ้าคิดออกปุ๊บ หัวข้อนั่นนะต้องจดเลยถ้าเราไม่ได้อ่าอ่าถ้าเรายังไม่มีข้อมูลที่แน่นพอเนาะแพรจด เสร็จแล้วแพรก็จะกลับมาช่วงเวลาที่ไปตอบคอมเมนต์เสร็จอะไรเงี้ยแพรก็หาข้อมูลเพิ่มเติมบางหัวข้อบางคอนเทนต์ใช้เวลานานในการหาข้อมูลเนาะเพราะว่าอะไร บางอย่างที่เราพูดไปหรือแสดงความคิดเห็นออกไปมันก็จะต้องเป็นความจริงด้วยในพื้นอยู่บนพื้นฐานของความจริงเนาะไม่ใช่พูดไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างงี้เนาะ นั่นแหละ ชีวิตก็จะปกติจ้ะ การทำพูดถึงว่าบางคนมีงานประจำทำแล้วมาคิดว่าโอ้ไม่มีเวลาดอกอะไรอย่างเงี้ย แพ้ว่าต้องลอง แพ้ก็เคยคิดว่าเคยคิดอย่างนั้นเหมือนกัน แพ้อัดคลิปบางทีวันเสาร์อ่ะแพ้อัดสองคลิปสามคลิปไว้นะแล้วก็อัพโหลดไว้ตั้งเพื่อที่จะให้เรามีคลิปลงเผื่อวันไหนเรา เหนื่อยมากอะไรเงี้ย วันไหนเราไม่ วันไหนเราไม่มีอารมณ์อยากจะทำคลิปอย่างเงี้ยเราก็มีคลิปสำรองไงทางที่ดีในช่องอ่ะจะต้องมีคลิปสำรองสักสองสามคลิปอะไรอย่างงี้เนาะเพื่อในวันที่เราไม่ได้มีอารมณ์ อยากจะนั่งมานั่งพูดหน้ากล้องไม่ได้มีอารมณ์อยากจะมาทำคลิปแต่วันไหนถ้ามีเวลาเรานึกคอนเทนต์ออกหัวข้อออกอย่างเงี้ย ก็อัดไว้ก็ดีเนาะ อัดไว้แล้วก็อัปโหลดไว้เลย เสร็จแล้วก็ก็ตั้งเวลาลง ถ้าใครยังไม่รู้ว่าตั้งเวลาลงยังไงเนาะ เออ เดี๋ยวถ้าเอ่อเดี๋ยวเพชรจะมาทำคลิปให้ดูก็แล้วกันในคลิปต่อไป ไม่คลิปต่อไปแล้วขอขอเวลา เพราะว่าอันนั้นมันจะต้องใช้ ทำก็คอมพิวเตอร์หรือว่าทำก็โทรศัพท์อะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวเพชรจะทำให้ดูว่าการตั้ง การตั้งเวลาลงคลิปทำยังไงอะไรงี้เนาะการตั้งค่าในจริงๆในโทรศัพท์มือถืออะตั้งได้ใน วาย ที Studio อะเราก็ตั้งได้ว่าเราจะกำหนดเวลากี่โมงกี่โมงอะไรเงี้ย มันก็เลยมันก็เลยมันง่ายไงมันก็เลยไม่ค่อยนี่ ถ้ามันตั้งเวลาไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็คงจะเป็นปัญหาอยู่เพราะว่าเวลาเราอัปโหลดแล้วตอนเช้าไปก็มีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมง ตอบคอมเมนต์อ่ะบางทีใช้เวลาไปถึงครึ่งชั่วโมง เลยไปถึงเป็นชั่วโมงเลยนะแต่แพรพยายามจะไม่ให้คอมเมนต์แพรมันเยอะเกินไปเพราะว่าถ้ามันเยอะแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะไม่มีอารมณ์อยากจะตอบเข้าใจไหมว่าพอมันเห็นโอ้โหมันเยอะ ก็เลยเหนื่อยไม่อยากตอบอะไรเงี้ยแพรก็พยายามไม่ให้คอมเมนต์แพรมันแบบขึ้นมาเยอะแพรก็จะมีเวลาก็ทยอยตอบทยอยตอบแต่ไม่ใช่ว่ากลัวแพรเหนื่อยไม่เม่นหรอกเม่นมาเด้อจ้ะเม่นมาแพรชอบแพรชอบอ่านแพรชอบเม่นดีไม่ดีแพรจะสังเกตดีไม่ดีแพรจะตอบหมด เพราะแพรคิดว่าทุกคนที่เขามาดูคลิปแพรคือผู้มีพระคุณถึงแม้เขาจะเข้ามาด่าแพรมาว่าแพรมาติชม แพรไม่ซีเรียสเนาะก็นั่นแหละแพรก็มาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่า แพรแบ่งเวลายังไงเนาะ การจัดตารางชีวิตตัวเองอ่ะก็ดีแล้วการที่ เราทำหัวข้อคอนเทนต์ที่ เราถนัดอะไรเงี้ยมันจะทำให้การทำ YouTube เรามีความสุขขึ้นมากอย่าไปคิดว่ามันคืองานงานหนึ่งคิดซะว่าเราเล่นโซเชียล Facebook อะไรเงี้ยอีกอย่าง Facebook บางคนก็อัปโหลดวันละ ห้า ห้าโพสต์หกโพสต์ก็ยังทำได้อันนี้ก็เราก็แค่ย้ายมาอัพอยู่ใน YouTube อย่าคิดว่ามันคืออาชีพอาชีพเนี่ยทำให้มันมีความสุขกับมัน enjoy กับมันอะไรเงี้ย แล้วมันจะไม่เหนื่อยถ้าเราคิดว่าเครียดว่าโอ้ยมันจะต้องมียอดวิวมันจะต้องอะไรเงี้ย มันจะทำให้เราเหนื่อยแล้วบางวันเราก็จะ ท้อไปเองอย่างเงี้ยทุกคน ถ้าวันไหนที่เราเปิดกล้องมาสวัสดีค่ะแล้วเรายังมีความสุขกับมันอยู่อ่ะ ทำไปเลยจ้ะลุยหัวข้ออะไร บางทีเพชรก็คิดว่า เป็นเรื่องใกล้ตัวมากที่เราไม่ได้เอามาทำอะไรเงี้ยแต่พอตัดสินใจทำไปแล้วมันมีคนดูโหเป็นหมื่นอย่างเงี้ยอย่างคลิปแบบคลิปแพรที่ดังๆอ่ะ มันเป็นคลิปที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคลิปที่แพรใช้เวลาน้อยมากในการทำเนาะแค่ไปเปิดกล้องแพรก็นั่งอัดของแพรพูดตามความรู้สึกตามความเป็นจริงอะไรอย่างงี้เนาะ มันก็ทำให้มีคนดู เยอะอะไรเงี้ยมันก็แพรก็เลย อย่าไปคิดมากอู้หัวข้อนั่นจะมีคนดูไหมอะไรอย่างงี้แล้วก็อีกเทคนิคเอ่อเทคนิคหนึ่งที่เรา ที่เอาไปใช้ได้ในการหา คอนเทนต์ในการหาหัวข้อมาทำคลิปนั่นคือ การไปดู YouTube คนอื่นนี่แหละจ้ะ แล้วก็เอามาปรับปรุงประยุกต์ในในในช่องของตัวเองเนาะในในสไตล์ของตัวเองใน ในแบบของตัวเองอันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกัน คลิปดังๆอะไรอย่างงี้เนาะนั่นแหละแค่ว่าถ้าอยากลองทำอ่ะทำเลยจะลงมือแล้วมันจะไอ้นี่เอง ถ้าเรามีคลิปแรกคลิปสองลงไปแล้วอ่ะเดี๋ยวมันจะมีไอเดียออกมาเรื่อยๆเพราะว่าอะไรแพ้ก็เคยกลัวมาแล้วเหมือนกันกลัวว่าจะไม่มีคนดูกลัวจะมีคนมาด่าอะไรอย่างงี้ คอมเมนต์ด่าน่ะเชื่อไหมว่า มันมีหลงมาคนหรือสองคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียส มันเป็น มันเป็นวัฏจักรของโลกมนุษย์นี่ที่ ที่มันจะต้องมีคนหลายประเภทอยู่ในโลกใบนี้ด้วยกันเนาะเราก็เลยไม่จำเป็นต้อง อะไรกับมันมากมายนั่นแหละจ้ะ ก็เลยไม่ต้องไปซีเรียสกับคอมเมนต์ไม่ดีเนาะจริงแพ้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายเนาะแพ้ก็เห็นตอนช่วงแรกๆเนาะแพ้ก็ ยอมรับว่ามีอารมณ์เหมือนกันนะคิดว่าทำไมเขาต้องมาว่าเราทั้งๆที่เขาไม่รู้จักเราอะไรเงี้ย จนทุกวันนี้น่ะ ตามสบายจ้ะ แล้วก็แบบว่าแพ้ก็มีถ้าวันหนึ่งคุณมีเริ่มมีแฟนคลับมีคนเริ่มมาคุยด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ คุณจะรู้ว่าคนที่รักคุณอ่ะ มันมีมันแล้วมันมีเยอะคนที่เขาชอบในตัวคุณชอบในแบบที่เป็นคุณอย่างเงี้ยมันมีเพราะฉะนั้นถ้าอยากทำก็ลงมือทำเลย หา คิดหาตัวตนก่อนว่าเราชอบแบบไหนเราถนัดแบบไหนที่เราจะออกมายิ้มหน้ากล้องแล้วเราจะพูดเรื่องอะไรที่เราจะทำอะไรเขาดูอะไรเงี้ย ไม่ต้องกลัวจ้ะ ถ้ามีงานประจำพูดถึงว่ามีงานประจำถ้าแบบ แบ่งเวลาไม่ได้จริงๆเลยเนี่ยอย่างน้อยก็วันละคลิปหรืออาทิตย์ละสามคลิปก็ยังได้เนาะแต่ของแพรแพรแบบว่า แพรวางไง <laughs> เพราะว่าอะไรงานแพรน่ะ <laughs> เห็นแพรบ่นว่าเนาะแพรไปทำงานแปดเก้าชั่วโมงอะไรเงี้ย แพรไปจัดดอกไม้เนาะแพรก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายมันก็เป็นบางวันแหละแต่เหนื่อยนะนอนมันก็หายแต่เวลาการที่แพรทำ YouTube แล้วแพรมาเห็นคนดูแพร แพรมีความสุขไง แพรก็เลยทำให้แพรว่ามี มี feel แบบว่าพรุ่งนี้จะคิดจะทำเรื่องอะไรดีให้คนดู ให้คนดูอะไรเนี่ยให้พี่ๆน้องๆดูอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้แพรก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่จะพูดจะคุยจะเล่าให้ฟังอะไรจ้ะก็ค่อยๆดูไปเนาะเป็นกำลังใจให้แพรด้วยเด้อทุกคนนั่นแหละคลิปนี้แพรก็ฝอยนานเลยเด็แพรก็จะไปแหละทุกคนยังไงก็ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพรด้วยนะจ้า ใครไม่ชอบก็ผ่านไปเนาะแพรไม่ว่าเนาะโอเคจ้าไปละจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ